โอ้ยไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้ว
สว่างแล้วสว่าง
อ๋อ
สว่างแล้วสว่างแล้วสว่าง
อ๋อไม่มีแล้วนิ่งแล้วนิ่งแล้ว ถอดขาถอดขาให้ลิง ถอดถอดถอด
แรงมาก
ค่อยๆค่อยๆค่ะ โอ้ย หายใจเข้าออกลึกๆไม่มีอะไรไม่มีอะไรหายใจเข้าออกลึกๆลูก หายใจเข้าออกลึกๆค่ะคุ้มครองอยู่ หายใจเข้าออกลึกๆออกไม่มีอะไรไม่มีอะไรลูก โอเคไหมโอเคขึ้นยัง
สว่างแล้วสว่างแล้วสว่างแล้ว
น่าจะสว่างแล้ว ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
สวัสดีค่ะอันนี้ก็คือเป็นผู้ช่วยพี่ลิลลี่นะคะ คือพี่เปิ้ลแล้วก็เอเชียคนที่อยู่ในเหตุการณ์ในข่าว คือต้องบอกว่ามีหลายกระแสแบบพูดขึ้นมาถึงพี่สาวเราหรือว่าเจ้านายเราคือพี่ลิลลี่ที่เรารักเนาะเราเลยรู้สึกว่าข้อนี้เราอยากจะออกมาพูดแล้วเพราะว่าณตรงนั้นเราอยู่กันตรงนั้นกันจริงๆ เอากรณีแรกก่อน
เพราะจริงๆแล้วก่อนขึ้นเครื่องอ่ะพี่คุยกับน้องลี่ว่าเอ๊ะ น้องลี่อ่ะนับถือพระอะไรเนี่ยป้าพี่อ่ะให้พระมาเป็นท้าวเวสแล้วลี่ก็บอกว่าเอ้ยพี่เปิ้ลมาหนูเลยหนูนับถือพ่อปู่หรือแบบท้าวเวสมากอะไรเงี้ยหนูไปไหว้ทุกที่ที่สมุทรสงครามที่อะไรหนูก็ไปของพี่เปิ้ลวัดอะไรพี่บอกวัดจุฬามณีอะไรเงี้ยแล้วก็โอเคโอเคแล้วน้องก็ ก่อนขึ้นเครื่องก็จะสวดมนต์แล้วก็จับมือพี่กับเอเชียโอเคแล้วระหว่างนั้นก็ไม่มีอะไร
ต้องบอกก่อนว่าคนที่ถ่ายคลิปคือเอเชียเอง คือตอนนั้นอะ <laughs> คือเล่าตรงนั้นมันอาจจะตลกนะ แต่ณตอนนั้นมันค่อนข้างซีเรียสมาก
เออ
เพราะว่าคือต้องพูดว่าเอเชียทำกับพี่ลี่มาทำงานกับเขามา4 ปีแล้ว ไม่เคยเห็นอาการพี่ลี่แบบนี้เลยสักครั้งเดียว คือส่วนตัวเป็นคนที่บินกับพี่ลี่บ่อย แล้วก็พี่ลี่เป็นคนที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการบินอะไรเลย แต่ว่าเหตุการณ์ตอนนั้นอะกว่าที่เอเชียจะหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายอะคือมันไม่ใช่ว่าจู่ๆก็แบบเฮ้ย คอนเทนต์ถ่ายกันแกมันไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
คือพี่ลี่นั่งกลางแล้วพี่ลี่มีอาการเกร็งก่อนเพราะจิกเราสองคนเลยเขานั่งตรงกลางแล้วเสร็จปุ๊บคือเนี่ยกับพี่เปิ้ลมองหน้ากันแล้วว่า
อืมใช่
มันไม่ปกติแล้ว
อืม
ตอนแรกอะแค่รู้สึกว่ามันอาจจะแบบหลุมอากาศหรือเปล่าที่เราเคยเจอกันปกติเวลาบิน แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่ทุกคนคือมันแรงมากแรงจนถ้าเกิดว่าทุกคนเห็นในคลิปอะมันจะมีตอนที่เราจับแล้วมันอยู่อย่างเงี้ย
อืมใช่ใช่
แล้วคือ มันแรงมากจนกระทั่งเราอะหันไปมองอีกฝั่งหนึ่งคือคนตรงข้ามอะกระโดดลอยขึ้นมาเลยทั้งลำนะทุกคนมันไม่ใช่แค่แบบจู่ๆก็แล้วเสร็จปุ๊บอะ
กระโดดเหมือนกัน
ถ้าเกิดว่าดูในคลิปอะตอนที่จะหยิบขึ้นมามันระยะเวลานานมากกว่าจะหยิบ พอหยิบขึ้นมาปุ๊บ นี่ยังช็อกอยู่เพราะหันไปเจอหน้าพี่ลี่ทีพี่ลี่ลอยแล้วนะคือพี่ลี่ต้องบอกว่าไม่เคยเห็นสภาพนี้เลยแล้วคือจนเนี่ย
ตาลอย อืม
ตกใจก็แบบพี่ลี่หายใจ แล้วตอนที่พูดแบบพี่ลี่แบบ ไม่รู้เรื่องแล้วพี่ลี่ไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำพี่ลี่พูดแต่พี่เปิ้ลพี่เปิ้ลเหมือนแบบเหมือนเขาพูดชื่อพี่เปิ้ลแต่เขาไม่นึกถึงพี่เปิ้ลนะแต่เขาลอยไปแล้วอะคือแบบบอกพี่ลี่หายใจแล้วพี่เปิ้ลต้องจับว่าพี่ลี่ยังหายใจอยู่ไหมใช่คือตอนนั้นอะ
อืม ยังหายใจอยู่หรือเปล่าเพราะมันมีจังหวะที่เขาแบบนิ่งไปแป๊บหนึ่งอืม
เขาซีเรียสเราซีเรียสมากนะตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยเลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่คอนเทนต์นะแกคือเราก็แบบคือณตอนนั้นที่เชหยิบถ่ายอะมันคือแบบ
ใช่
อาการเนี้ยคือหนึ่งเฮ้ยไม่เคยเห็นว่ะ ถ้าเกิดว่ามันจะรอดหรือไงคือมาดูกันว่าแม่อันเนี้ยหนูว่าไม่ปกติเพราะตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาไม่เคยเจอ
อืม อืม
แต่ถ้ามันสมมติว่าเราไปอีกเวนึงคือถ้าเราตุยเย่อะไรไปอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าภาพนี้มันคงจะได้ใช้อะในฐานะที่เราเป็นคอนเทนต์ของทีมงานลิลลี่พันธิลาอะไรเงี้ย
อืม ใช่ เราต้องเห็นว่าเหมือนเอเชียคือจับมือลี่อีกข้างหนึ่งไว้ตลอดเหมือนกันทั้งคู่อีกมือหนึ่งก็คือกล้องมันไม่ได้แบบมันไม่ใช่ว่ามือลี่ไปจับอ่ะเอออันนี้ต้องแบบมันไม่ใช่คอนเทนต์
ใช่ ใช่ ถ่าย ใช่มันไม่ใช่ มือพี่นะ มือน้องเอเองนะคะ <laughs> อันนี้คือมันไม่ใช่คอนเทนต์ที่แบบจะเอามาใช้เพื่อการที่จะสร้างกระแสหรืออะไรมันไม่ใช่เราว่าทุกคนและพี่ลี่พี่เปิ้ลเอเชียเองก็อยากให้แบบว่ามันเป็นอุทาหรณ์จริงๆอะข่าวนี้ออกไปแล้วก็ให้กำลังใจของคนที่เป็น
<laughs> ใช่
panic ด้วยเพราะว่าคนมาคอมเมนต์พี่ลี่เยอะมากจริงๆคนให้กำลังใจที่เป็น
ใช่ อืม
panic และเข้าใจขอบคุณมากๆเลยรักพี่ลี่นะจริงๆแอบมาถ่ายแหละ
แล้วก็ เหมือนกันลิวลี่
ลิวลี่เลยอะ พี่เปิ้ล
<laughs> ลิวลี่